ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือ Tonight Show และนี่คือช่วง Amazing ต่างแดนครับ เรายังคงอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลาย ๆ คนที่ดูรายการของเรา แล้วก็บอกว่าชอบมากในเทปนี้ของเราเนี่ยเราขอบคุณจริง ๆ นะครับ
ครับผม
เราทุกคนรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ กับญี่ปุ่น และอะไรก็ตามที่เราพูดออกไปเนี่ยนะฮะ เราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา เราก็เลยส่งเสริมว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านไปเที่ยวได้ ท่านไปมีความรู้สึกที่ท่านสามารถท่านเป็นคนที่สามารถไปได้ก็ไปเถอะ
ครับ
ใช่
นะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องไปในดินแดนถิ่นที่เขาบอกว่าไอ้ตรงนั้นยังอันตรายอยู่ตรงนี้ยังอันตรายอยู่ก็อย่าไปสิไปในที่ที่ไปได้
ครับ
เพราะว่าคุณณวัฒน์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นอย่างนั้นก็จริง แต่ในที่ที่ไปได้ยังมีอยู่อีกอย่างมากมาย
ใช่แล้วครับ Amazing ต่างแดนในสัปดาห์นี้นะครับเป็นคนละเรื่องกับสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเราให้กำลังใจกับประเทศญี่ปุ่นไปเรียบร้อย
ครับ
ครับ
นะครับเราก็เข้าสู่ภาวะปกติของเรา
ใช่
อ่า
หลังจากให้กำลังใจเสร็จเรียบร้อยเราก็มาหาเรื่องที่เป็นกำลังใจสำหรับ
อ๋อเรา
พี่
ท่านผู้ชม
ก็หาเรื่องเขาเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมาให้กำลังใจเขาเลย
เดี๋ยวครับคือการสื่อสารมีการผิดพลาดเล็กน้อยครับไม่ได้หาเรื่องอย่าง
เอออะไรเนี่ย
ไม่ได้หาเรื่อง
นั้นไม่ได้หา
อ๋อ
เราก็
เรื่องอย่างนั้น
หาเรื่องมา
หาเรื่องที่เป็นกำลัง
หา
ดู
ใจ
หาเรื่องให้กำลังใจกับคนดูทางบ้านของเรา
อ่
อ๋อ
เพราะเขาติดตามแหม่เกือบแย่เพราะเขาติดตามเราเพราะเขาอยากรู้อะไรที่มันแตกต่าง
า
ใช่
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรายการเรารายการอะไร
Tonight Show
เราจะต้องไปหามาให้เรียบร้อยนะครับสิ่งแรกที่ไปหามาเรียบร้อยครับเหมาะมากครับสำหรับคุณ
เหมาะกับผมมาก
อ้อหรือคุณโก๊ะก็แล้วแต่นะฮะโดยเฉพาะคุณอ้อ
ผม ผมขออนุญาตเดาได้เลยไหมครับผม
เดาครับว่า
ผมเดาว่านี่คือเป็นโรงแรมนะฮะเป็นโรงแรมนะครับที่ห้องนอนจะ
นะ เออ
คืออย่างเงี้ยคุณคุณไม่ต้องเดาฮะ
เป็นเฉพาะอยู่ใน ครับผม
ฮะ
เมื่อกี้เขียนชัดเจน capsule hotel ฮะ
อ่ะ Capsule Hotel
แล้วคุณก็ทำฟอร์มแบบว่าคุณฉลาดมากเดาเร็วนะฮะ
อะราคา
คุณเห็นป้ายเลยอ่ะ
ใช่ครับเป็นโรงแรมที่ เราอาจจะแค่ถ้าว่าไม่เคยเห็นในประเทศอื่นเพราะว่า
อ่า
ใช่ใช่
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพื้นที่เนี่ยขายกันเป็นจะเป็นตารางเสร็จแล้ว
โอ้โห
ใช่
อ่า
ตารางนิ้วเนี่ยขายกันมานานแล้ว
บอกได้เลยว่าเวลาเข้าห้องน้ำทีเนี่ยนะ
อ่า
คือกลับตัวไม่ได้อ่ะ
งงอ่ะ งงงง
อ่ะครับ
คือเวลาจะเข้าต้องถอยหลังเข้านะ
ครับ
ถอยถอยถอยทำไมปุ๊บนั่งปุ๊บทำเรียบร้อยเรียบร้อยเดินหน้าออก
เออ
เดี๋ยวก่อนกลับ
เออมันมันมีสองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งคือห้องน้ำเขาเล็กกับประเด็นที่สองผมว่าคุณอ้วนขึ้นนะครับผม
เออเออ
ห้องน้ำเขาเล็ก
ห้องน้ำก็เล็กถ้า
โอเค
อ๋อ
เป็นโรงแรมสี่ดาวห้าดาวหรือแม้กระทั่งสามดาวก็เล็กมากแต่โรงแรมนี้เล็กสุดใจครับ
สุดๆอันนี้
นี่
อ่าแต่
สุดๆ
ไปดูโรงแรมนี้กันเป็น capsule hotel
อย่าบอกนะที่พี่พี่เปิดอยู่คือห้อง
ไม่
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ครับผม
เขาบอกเล็กอ่ะ
ถ้าอันนี้เปิดมาแล้วเป็นห้องก็เลี้ยงแมลงสาบแล้วครับ
เออเออ
ที่แน่ๆครับ
อันนี้อะไรนี่อะไร
สำหรับคนที่เข้าพักทุกๆคนเมื่อ
อ่า
อ๋อ
เข้าไปถึงปั๊บจะมีล็อกเกอร์เล็กๆไว้เก็บของมีค่านะครับไว้เก็บสิ่งที่สำคัญเช่นมีก็ไม่พวงกุญแจแล้วก็แล้วแต่ให้เก็บไว้ที่นี่หมดเพราะโรงแรมที่พักจริงๆนั้นไม่ค่อยมีความปลอดภัยเต็มร้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าอันตรายนะครับ
ไว้เก็บของ อ๋อ อืม อ๋อ
ครับ
หมายความว่ามันเป็นพื้นที่ที่ส่วนมากแล้วคนเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลา
อ๋อ
นะครับเมื่อเข้าไปปั๊บนะครับในชั้นแรกเนี่ยจะเป็น reception ครับและนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่พาขึ้นไปนะครับที่ reception จะมีล็อกเกอร์
อันนี้อยู่กลางกรุง
ที่ต้องถอดรองเท้า
กลาง
โตเกียวเลย
ย่านนี้ที่ผมไปดูเนี่ยคือจินจูกุเลยครับ
อืม อืม
นะตรงกลางใจกลางเลยนะครับ
เมื่อกี้คุณอ้อถามเรื่องถอดรองเท้า
ต้องถอดรองเท้าขึ้นไป
ต้องถอดรองเท้าครับเมื่อเข้าไปปั๊บล็อบบี้ครับจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับเมื่อเมื่อขึ้นไปรับกุญแจเดี๋ยวหยุดภาพไว้ก่อนนะครับ
สะอาดสะอาด นี่ อ้าว เฮ้ย
เดี๋ยว
เมื่อรับกุญแจปั๊บนะครับเมื่อรับกุญแจปั๊บเอาของมีค่าฝากล็อกเกอร์เสร็จเรียบร้อยขึ้นลิฟต์ไปตามชั้น
เฮ้ย อ่า อ่า
นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่ก็ขึ้นไปตามชั้นนั้นไม่มีรองเท้านะครับรองเท้าทิ้งไว้ข้างล่าง
ครับ
อ่า
ทั้งหมดอ่ะขึ้นลิฟต์ไปปั๊บก็จะไปเจอแบบนี้นะครับอ่าชมภาพได้เลยครับนี่คือห้องพักนะครับที่กำลังได้รับความนิยมมากในโตเกียว
เฮ้ยนี่ห้องเหรอ จริงเปล่า
จริงเหรอ
โอ้โห
จุดเริ่มต้นอย่ามาจริงเหรอเลยครับได้จุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับกำเนิดที่โอซาก้า
โอ้โห คุณวัดนอนได้เหรอ
เอาก็รายการของเราใช้เงินไปเยอะเราก็เลยตัดสินใจนอนกันที่นี่เลยนะ
อ๋อ งั้นดีงั้นใช้นอนนอนไปนอนไปนอนไป
นะครับเพราะราคาฟังแล้วปลื้มใจครับ
เหรอ
สองพัน ถึง สี่พัน เยนครับถูกมาก
ต่อ
โอ้
ต่อหนึ่งคืน
โอ้
โอ้โห
โหถูกมาก
พันเยนก็สามร้อย
พันกว่าบาท เอ่อประมาณนั้นครับ
ใช่ อ่า
ประมาณนั้น
คืนหนึ่งตกประมาณพันบาท
โอ้
อ่า
พันบาทถือว่าถูกนะครับสำหรับคนญี่ปุ่นถือว่าถูกมาก
ใช่ใช่
นะครับเมื่อเข้าไปปั๊บมีห้องเจ็ดศูนย์แปดสองเห็นไหมครับเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งทั้งหมดโรงแรมแห่งนี้มีประมาณสามร้อยกว่าห้องนะครับอุปกรณ์ในห้อง
อ่า
เมื่อกี้เราเห็นอ
นะครับ
c เซสซอรี่ในห้องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็มีข้อกำหนดครับหนึ่งคืนเนี่ยเช็คอินนะครับตอนบ่ายๆตอนเย็นได้แต่อันนี้ครับเราก็พักที่นี่เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆจะต้องเช็คเอาท์ก่อนสิบโมง
อ่า อ๋อ
กระเป๋าสัมภาระห้ามนำขึ้นเด็ดขาดให้ฝากไว้ข้างล่างทั้งหมด
อ่า อ่า
อาบน้องอาบน้ำยังไงพี่
อ่า
อ่าเป็นคำถามที่ดีนะครับอาบน้ำเป็นห้องอาบน้ำรวมอยู่ชั้นล่าง
อ่า อ่า
หลังจาก reception ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับเพราะฉะนั้นใครจะอาบน้ำต้องลงไปข้างล่าง
พี่วัดครับผมถามเพิ่มนิดหนึ่งในกรณีผมมีเพื่อนนักศึกษาไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมอ่า
ห้องหนึ่งมันต้องคนเดียวหรือเปล่าหรือว่า หรือ
เป็นคำเป็นคำถาม
ต้องต้องซื้อสองห้อง
เป็นคำถามที่ดีครับไม่อนุญาตเด็ดขาด
นอนคนเดียวครับ
นอนคนเดียวเท่านั้นที่สำคัญที่สุดหลายโรงแรมปัจจุบันมีประมาณสัก หกเจ็ด โรงแรมแต่โรงแรมนี้ใหญ่มากมีสามร้อยกว่าห้อง
อุ้ยพี่โอ๊ตนอนคนเดียวไม่ได้ด้วยสิ
ทำไมครับ
เขาเป็นคนกลัวแล้วแบบทุกทุกวันทุกวันต้องนอนกับเด็กวัดที่วัดอ่ะ
อะไร ยังไม่ตาย
อันนั้นมันคนตาย
ที่สำคัญที่สุดก็คือนอนคนเดียวและหลายโรงแรมบังคับเฉพาะผู้ชายหรือผู้หญิง
อ๋อ
อ๋อ
แบ่งชัดเจนแบ่ง
อ่า
ผู้ชายผู้ชายเลยผู้หญิงผู้หญิงเลย
ชัดเจน แบ่งชัดเจน
ใช่แต่บางที่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าไปได้แต่แบ่งชั้นแต่จะไม่มีมารวมอยู่ในชั้นเดียวกันเพราะ
ครับ อ่า
โอเค
ก็เกรงว่าทุกคนจะคิดมากนะครับเพราะฉะนั้นมาดูถึงความกว้างความยาวนี่กว้างหนึ่งเมตรเท่านั้นนะครับยาวสองเมตรแล้วก็สูงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้น
ครับ
นะครับนี่คือ
ว่างเม็ดไม่ใช่
อขนาดนะครับไปดูเรื่องต่อไปครับหลังจากเข้าที่พักโรงแรมก็เป็นเรื่องที่คุณโกะชอบนะครับก็คือเรื่องของอาหารการกิน
ไปต่อ โอ้
ไอ้ย่า
ไอ้ยะนะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับร้านนี้นะครับ
ไอ้โอ้ไอ้ย่า
เป็นร้านที่ออกไปนอกเมือง ไอ้ร้านที่ออกไปนอกเมืองไกลมากห่างจากโตเกียวไปประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง
อืม
นะครับเพราะเราได้ข้อมูลมาว่าร้านนี้เป็นร้านที่ขายแบบอะไรที่แบบใหญ่ที่สุดที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปตามหานั่นก็คือ
อะไรอ่ะ น่าอะไรอ่ะ
ราเมงครับ
อืม
อ่าราเมงที่นี่ใหญ่ที่สุดใหญ่
ราเมงนั่นถ้วยราเมงหรือกำลังซักผ้า
ถ้วยราเมง
ช่วยเราเองครับ
ถ้วยราเมงใช่ไหม
ช่วยเราเองครับคือคนญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรก็ต้องทำให้สุดๆไปเลยครับครับ
ครับหนึ่งเพื่อการตลาดสองคนญี่ปุ่นชอบท้ากินหมดใจกินไม่หมดอะไรก็แล้วแต่มีเงื่อนไข
ที่เขาใส่ลงไปอะไรคุณวัด
ที่เขาใส่ไปคือซอสราเมงครับ
อ๋อซอสราเมงก่อน
เขาใส่ไปประมาณสิบก้อนอย่างนั้นนะครับตามด้วยน้ำมันงา
อ่า ครับ
นะครับประมาณสักหลายขีด
นี่กำลังจะเริ่มต้นทำ
เริ่มต้นทำนะฮะทำให้ผมรับประทานเฉยๆนะครับเพราะว่าส่วนผสมของเขาจะประกอบด้วยน้ำซุปห้าลิตรในหนึ่งในหนึ่งถ้วยนะครับ
อืม อ่า อ่าฮะ
น้ำซุปห้าลิตร
เดี๋ยวก่อนคุณวัดสั่งกันเนี่ยคนหนึ่งต้องกินถ้วยหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าไปหลายๆคนกินถ้วยหนึ่งก็ได้
ไปหลายๆคนกินถ้วยหนึ่งก็ได้ถ้ายอมแพ้แต่ว่าถ้าจะเอาชนะ
อ๋อ โอเค ฮะ
คนหนึ่งหนึ่งถ้วย
ถ้าคนหนึ่งหนึ่งถ้วยหมดเขาไม่คิดตังค์
เนื้อภายในหนึ่งชั่วโมงหมดนะครับไม่คิดตังค์แถมให้ห้าหมื่นเยน
อ๋อ
โอ้โห
อีกไม่คิดตังค์แล้วให้ตังค์อีกห้าหมื่นเยนก็เป็นตกเป็นเงินไทยประมาณหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันกว่าบาท ใช่ครับแต่มีข้อกำหนดนะครับส่วนผสมไม่ได้มากขึ้นหรือลดลงหนึ่งเส้นราเมงเนี่ยประมาณอ่าหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
นะครับ ครับไม่เยอะครับไม่เยอะเบาๆ
โอ้โหไม่เยอะครับ
เบายังไงเนี่ย
โอ้โหคุณวัด
เดี๋ยวครับไอ้อย่างนี้เขาเรียกกินไม่ได้แล้วครับเรียกกรอกครับพี่
อ่ะหลังจากนั้นน้ำซุปครับตวงมาปริมาณห้าลิตรครับ
น้ำซุปห้าลิตร
ใช่ครับนะครับแล้วก็ส่วนผสมตามนั้นถั่วงอกจะแบ่งเป็นถุงๆไว้เลย
อ่า
ครับ
ใส่ใส่ทั้งหมดหกถุง
อ่า
ครับ
นะครับทั้งหมดเบ็ดเสร็จออกมาเนี่ยก็แบบชามใหญ่เมื่อสักครู่ที่บอกเหมือนกะละมังซักผ้าครับ
อ่า อ่าอ่า
นะครับ แต่รสชาติอร่อยมากเพราะอะไรนะรสชาติเขาจะมาตรฐานไงไม่ต้องผสมเองไงเพราะมันจะมีซอสสำเร็จรูปจะ
เหรอ อ๋อ อ่าอ่า
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เห็นไหมครับ
โอเค
นะฮะเส้นก็แบบเนี่ยฮะทั้งหมดหกช่องใหญ่เนี่ยแหละครับ
ก็หนึ่งกิโลกรัมอ่ะคิดเอาก็แล้วกัน
ประมาณนั้นแหละครับ
อ่า
แล้วก็ออกมาก็จะแบบแบบเต็มเต็มชามใหญ่เลยนะ
หนึ่งสอง สอง
อ่า
ครับเสร็จเรียบร้อยก็ใส่หมูสับนิดนึงถ้าทานหมดภายในหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งคน
อ่าเอาไปเลย
จะจ่ายให้ห้าหมื่นเยน
อ่า
พี่ได้ลองป่ะ
เออ อืม
พี่วัดลองป่ะ
ลองครับแต่ยอมแพ้แต่ถ้าคุณแพ้จ่าย
อ่า
เจ็ดพัน เยนคือค่าอาหารจานนี้
อ๋อ
อ่า
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
เฮ้ยก็โอเคนะถ้าไปหลายๆ
ก็น่า
โอ้โห
คนน่ะ
สู้นะ
นี่พูดพูดตรงนะ
อ๋อถูกมากนะครับ
อย่างเงี้ยน่าสู้อย่างเงี้ยน่าสู้
ในญี่ปุ่นถ้าเกิด สองพัน กว่าบาทนะฮะถูกมากๆถ้าไปสี่คนก็เท่ากับคนละห้าร้อย
ถูกมาก
ห้าร้อย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ
นะเมื่อสักครู่นะฮะแต่ไม่สามารถจะทานได้หมดนะครับเพราะว่ามันจะเยอะมากนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีซุปเยอะมีเส้นเยอะยังมีใส่ไข่หลายฟองด้วยเขาจะทำ
อ่า
แสดงว่าปัญหาของการแข่งขันอันนี้มันจะอยู่ตอนที่เรากินไปครึ่งทางแล้วเส้นเริ่มอืด
ครบเครื่องของเขา ไม่ปัญหาของการแข่งขันเริ่มต้นมันตั้งแต่ปัญหาแรกครับ
โอ้โหคุณ
เห็นเห็นก็จะตายแล้วครับ
คุณจะบ้าเหรอ ผมว่าต่อให้นักกินของญี่ปุ่นที่ว่ามีรายการกินของเขาก็ต้องแพ้อาจารย์นี้
แต่แต่ร้านนี้มีคนกินแล้วมีติดรูปไว้เป็นรายการโทรทัศน์ที่ญี่ปุ่นกินได้อยู่หนึ่งรายการ
ฮะ จริงเหรอ
อ๋อ
เออผมก็อยากรู้จักเขาเหมือนกันว่าเขากินอะไรกันนักกันหนานะฮะ
เฮ้ยอย่ารู้จักเขาเลยครับ
มาเดี๋ยวเขามาครับ
เปล่าครับเขาตายไปแล้วครับ
เส้นเส้นอืดในท้อง
โอ
แตก้ไป
ก็เห็นไหมครับเวลารับประทานจะมีนาฬิกาปลุกอยู่ข้างๆใกล้ๆน้ำนะกลมๆนั่นคือนาฬิกานะครับ
ทำไมทำไมคุณเริ่มทานไปสักห้าทีคุณไม่ทุบนาฬิกาทิ้งไปเลยเหรอครับ
ทุบทุบไม่ได้เขานั่งมองครับ
อ๋อเลยฮะ
เพราะเขาตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงแต่ว่าผม
โอ้โหไม่รอด
แต่หนูอยากให้ป้าปอบบ้านเราลองไปกินนะ
บอกเขาว่า
โอ้โห
ป้าปอบแชมป์อ่ะ
ไม่มีทางครับ
ผมบอกอย่ามาคาดหวังอะไรกับผมเลยครับเอาเป็นว่าผมขอมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูดีกว่า
เออ ว่านี่เป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกรุงโตเกียวเนี่ยนั่งรถออกไปนานแค่ไหนคุณวัด
นั่งรถประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสองชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมง
เพื่อไปกินเนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ครับเพื่อจะไปกินร้านนี้นะครับเพราะว่าร้านนี้เขายังอยู่ไกลอยู่ย่าน
นี่
อยู่เมืองอะไรพี่
ฟูนาโอะ
อ๋อฟุโน
ฟูนาโอะรู้ใช่ไหมอยู่ตรงไหน
คุณโอรู้
ไม่รู้หนูว่าออกไปงั้นแหละ
ออกไปกันออกไปกันท่านผู้ชมไม่รู้ดูด้วยว่าโอ้โหเด็ดไม่รู้เรื่องอะ
อ่ะ ร้านคาบายาคายาบาชิคายาบาชิ
โอ้งงงงตั้งแต่
คายาบาชิ
โหดูเส้นดิ
ไอ้ฟูฟูโนโอะอะไรแล้ว
อยู่อยู่ย่านฟูนาโอะลองไป search ดูก็ได้นะครับว่ามันเป็นเมนูนะฮะราเมงที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่าก็อาจจะเจอ
โอ้โห แล้วนี่เขียนให้เขาด้วยเหรอ
นะครับ ครับทูไนท์โชว์ครับคายาบาเนี่ยนะฮะคายาบาชินะครับเขาบอกขอหน่อยนะครับเป็นพยานหลักฐานเอาไว้นะครับอ่ะโอเคอร่อยมากแต่อยากจะบอกเขาทำทำไมแต่เขียนไม่ถูกว่าจะบอกเขาว่ายังไงดีทำทำไมใหญ่ขนาดนี้
อ๋อโอเค คายาบาชิ อ๋อ อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อ
นะครับโออิชิก็แปลว่าอร่อยนะถูกอกถูกใจทีเดียวนะครับ
โอเคครับ
ทำทำไมพี่ต้องถาม What do you want
นี
What do you want คุณ
่
มันเออคุณต้องการอะไร
ต้องการอะไร
ก็นี่ไงทำทำไมคุณต้องการอะไร
โอเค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 ปล่อยเข้าไปนะฮะ
What do you want แปลว่าคุณต้องการอะไร
What do you want
โอเค what what
เดี๋ยวก็งอนนะดูนี่ดูมาอีกแล้ว
ท่านผู้ชมครับถ้าเวลาท่านต้องการจะถามใครว่าทำทำไมให้พูดภาษาอังกฤษว่า
อังกฤษว่า
What do you want
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมรายการครัวคุณต๋อยนะฮะ
อันนี้คือยากิโซบะที่ใหญ่ที่สุด
อะไรอ่ะ
อ่าครับ
ยี่สิบนาทีในการรับประทานครับ
โอ้ให้ปีนึงก็ไม่หมด
ทำไมเขาปากเคี้ยวแล้วอะครับ
อ้าว
บอกหลายทีแล้วให้รอ
โอเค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 
ไปดูอีกหนึ่งเมนูครับและเมนูนี้คุณโกะจะต้องดูดีๆ
อืม
อะไร
เพราะว่าวันนี้คุณโกะจะต้องทำตามเขา
ต้องทำใช่ไหม
นะครับที่แน่ๆร้านนี้นะครับชื่อร้านแอปเปิลไทนะครับอยู่ย่านทาคาชิมะนะครับอยู่ในบริเวณชานชานเมืองโตเกียว
อ๋อทาคาชิมะ
ครับผม
คุณเคยไปเหรอครับ
เอออ๋ออ๋อรู้จักนะฮะ
ก็รู้ก็รู้จักว่าทาคาชิมะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
อ่าโอเค
ทาคาชิมะอ่ะร้านนี้ขายยากิโซบะที่ใหญ่ที่สุด
อะไรอ่ะยากิโซบะ
อ่าครับ
อืม
คืออย่างนี้เมื่อกี้ราเมงมันมีน้ำ
อ่ะ
ครับ
ยากิโซบะก็คือการพูดง่ายเอาบะหมี่มาผัดนั่นเอง
มาผัด
นี่ครับตามสูตรนะครับจะต้องใช้หมี่ทั้งหมดสิบก้อน
อืม แต่ สิบก็จานหนึ่งเหมือนกัน
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งจาน
นี่
หนึ่งจานนี้นะครับมีข้อกำหนดว่าใช้เส้นเนี่ยประมาณสามกิโลกรัมเป็นเส้นสดทำเองที่ร้านนะครับ
โอ้
แล้วก็มีหมูนะครับหนึ่งกิโลกรัมในกฎข้อบังคับ
อ่า
นะครับแล้วก็มีถั่วงอกเนี่ยสองกิโลกรัมแล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นจำนวนหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็น้ำซอสห้าร้อยซีซี
อ่า
นะครับนี่วิธีทำของเขานะครับก็คือมีการลวกเส้นสี่นาที
อ่า
ข้อกำหนดนะครับลวกเส้นสี่นาทีหลังจากนั้นนำไปผัด
เอาหมูลงก่อน
นะครับ <coughs> นำหมูกับน้ำมันลงไปลงไปผัดก่อน
หมูหมูนี่เท่าไหร่นะฮะ
หมูหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
กิโลครับ
กิโล
กิโลกรัมนะฮะ
ครับผมแล้วเสร็จเรียบร้อย
ถั่วงอกสองกิโล
อ่า
ใช่ครับพอลวกเส้นปั๊บเอาเส้นไปโปะบนหมู
อ่า เฮ้ยดูวิธีนะ
ทันทีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมลวกเส้นมาให้คุณโกะแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการผัดของเขาของเขาจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่ายากิโซบะของเขาต้องการกรอบนอกบางส่วนคุณโกะต้องดูดีๆนะครับเพราะเราไม่ใช่ผัดหมี่แบบประเภทหมี่แบบนิ่มๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทิ้งเอาไว้อย่างนี้เพื่อให้น้ำมันเนี่ยทำให้ข้างนอกส่วนนอกของบะหมี่เนี่ยกรอบนิดๆแล้วถึงจะเริ่มผัดและน้ำซอสตามข้อกำหนดนะครับว่ามีทั้งหมดห้าร้อยซีซีนะครับก็ประมาณครึ่งลิตรนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ผัดออกมาก็จะอร่อยอร่อยแต่ว่าจะอร่อยอย่างไรเนี่ยนะครับเราไม่สามารถทำเองได้
อ่าอ่า อืม อืมอืม อ๋อนี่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  อ่า อ่า อ่า
เขามีสำเร็จรูปนะครับเป็นกล่องๆแบบนี้นะครับให้ดูนิดนึงครับให้พี่ต่อยดูนะครับอันนี้คือกล่องมาจากร้านเขาเลยนะครับกล่องนี้นะครับก็จะมีบะหมี่ห้าก้อนอยู่ในนั้นซึ่งเราเอาบะหมี่ออกไปเรียบร้อยไปต้ม
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
แล้วก็เหลือซอสนะครับซอสก็จะมีห้าห้าห้าห่อเล็กๆแบบนี้
ใช่คือคือพูดง่ายๆว่าถ้าจะเอาไปทำทานที่บ้านทำได้เลยไงฮะ
ก็
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม
ละห่อก็ละห่อใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ครับ
คือไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าเครื่องผสมจะอยู่ในนี้หมดเลยยกเว้นหมู
และ ครับและ
หมูไปหาเอง
และต้องใช้สองเซตแบบนี้ถึงจะเป็นหนึ่งจาน
อืม หนึ่งจาน
ยา
นะครับเพราะว่าบะหมี่นั้นเซตละห้าก้อน
อ่า
ชวนหนูคุยหนูเลยไม่ได้ดูเลยก็ทำไงโอ๊ต
อ่าเมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าง่ายๆ
เห็นไหมครับมันจะกรอบนอกนิดนึง
อ่า
อ่า
นะครับแล้วก็มาผัด
อ่า
ถั่วงอกลงหอมลง
รวมกัน
โ
ไอ้นี่ลง
ใช่ใช่ใช่
บ
นะครับแล้วก็วิธีรับประทานก็เช่นเดิมนะครับให้เวลาทั้งหมด
ใช่ พริกไทย
ยี่สิบนาที
โอ้โหแล้วถ้าน้ำไม่กี่
ยี่สิบนาทีเหรอ
ยี่สิบนาทีนะครับถ้าหมดนะครับรับประทานหมดภายในยี่สิบนาทีให้ หนึ่งหมื่น เยน
โอ้โห
ประมาณสามพัน กว่าบาทแล้วไม่ต้องจ่ายค่าอาหารแต่ถ้าไม่หมดจ่ายค่าอาหาร
เดี๋ยวก่อน
ห้าพัน เยน
อ๋อไอจานนี้ห้าพัน
นะครับ จานนี้ ห้าพัน ห้าพันก็ตกประมาณ
พันห้า
พันห้า พันหกร้อย
ปัญหา
บาทนะครับ
โอ้โห work เลย
นะครับ
ไปกินกันห้าคนสบายเลย
สบายอ่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวดูนะครับมาดูว่าเขาใส่จานทั้งหมดแล้วมันจะใหญ่โตขนาดไหนนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีคนมาท้าประลองนะครับแต่ว่าก็ไม่ รู้สึกมีคนประสบความสำเร็จอยู่คนสองคนนะครับจากที่เขาเปิดร้านมานานนับหลายปีทีเดียวแต่วันนี้นะครับถ้าเกิดใครประลองสำเร็จเนี่ยที่ร้านเขาจะมีเสื้อ
อ๋อเขาจะให้เสื้อด้วย
นะเขาจะมีเสื้อของเขาเลยนะครับว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าใครสำเร็จได้เงิน หนึ่งหมื่น เยน
นะฮะ
และก็ได้เสื้อสามารถว่าสามารถพิชิตความอร่อยอร่อยของเขาภายใน
ได้เสื้อด้วย อ่า
อ๋อ
ยี่สิบนาทีคุณดูจานใหญ่ไหมครับ
เออ นี่นี่
จานใหญ่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
วันนี้คุณโกะถ้าคุณจะทานคนเดียวก็ยี่สิบนาทีถ้าคุณจะทานคุณอ๊อก็สองคนรวมกันสิบนาที
เออ
เสื้อผมเอามาให้เงินเอาที่พี่ต่อยตกลงไหมครับเนาะ
ตามนั้น
แต่ก่อนอื่น เราต้องไปทำก่อนนะครับเจอเลยครับพี่ต่อยครับ
มา
ท่านผู้ชมครับ
มา
เอาละ
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมรายการ
ครัว
ครัวคุณต่อยนะฮะ ครัวคุณต่อยเนี่ยก็เป็นรายการซึ่งคล้ายๆกับครัวคุณรีดนะฮะตอนเช้าๆถ้าเช้าๆจะเจอกับคุณรีดนะฮะแต่ดึกๆเจอครัวคุณต่อยนะฮะ
ดึกๆนะครับ
ต้องใส่น้ำมันเยอะๆครับอย่างแรกครับน้ำมันเยอะๆก่อนครับน้ำมันเยอะๆเลยนะครับ
ใส่น้ำมันก่อน อ่า
จริงเหรอ
เอาหมูครับ
เอ้ยเยอะเยอะไปเปล่า
อ่า นะฮะ
พอพอนะอ่าโอเคโอเค
ครับผมใส่หมูไว้ตรงกลางครับ
เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เดือดเลย
แป๊บนึงให้น้ำมันให้น้ำมันมัน
ยังไม่เดือดเลยเปิดไฟหน่อยดิ
เปิดแล้วจ้ะ
เปิดแล้วครับเร่งแล้วครับ
อ๋อเปิดแล้วอ๋อเปิดแล้ว
เปิดแล้วจ้ะ
ครับผมต้องน้ำมันเยอะๆไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะ
จริงไหม
อ๋อ
ติดครับ
ใช่เดี๋ยวมันจะติดกระทะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรถ้าติดกระทะที่หนูพาไปเลิกเลยท่านก็บอก
ทำ
ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นมันยาเสพติด
กินยาเข้าไปล
อ่ะเลย
วก
ใส่เลยไหมครับหมูใส่
ได้
เอาใส่
ทั้งจานเลยไหมครับ
ใส่สิเอาจานออก
ไม่ เอาจานออกครับผมอย่าเล่นอย่างนี้ อย่าเล่นอย่างนี้เพราะมันทำมาทำมาหากินยาก
เออ
ใส่ใส่ใส่เคลียร์ลงไปตรงกลางอ่าอ้าว อย่าไปทับ โอเคทิ้งไว้ก่อน
เบาไฟหน่อยไหมพี่เบาไฟหน่อยไหม
ครับ
เบาๆหน่อยไฟอ่ะ
เบาไฟหน่อยนะไม่ไหม้
ไม่แล้วจะไม่แล้วเบาหน่อย
ไม่เป็นไรเอาบะหมี่ใส่เลยครับบะหมี่
บะหมี่ฮะ
บะหมี่ใส่
บะหมี่
บะหมี่
เลยครับ
เดี๋ยวหนูจะการนะอ่ะ
ฮะอ่ะ อ่ะ โอ้โหนาน
พับพับไว้
เทเลย
นะฮะ
บางๆพับไว้
เทเลย
นานเลยนะฮะกว่าจะได้นะฮะ
บางๆพับไว้บางๆก่อนพับไว้บางๆพับไว้บาง
ใส่ทั้งชามเลยป่ะครับ
ๆ <laughs> ยางเอาชามออก ใจเย็นครับระวังขาดครับเดี๋ยวมันก็ดีเองใจเย็นครับเอาเอาไว้เฉยๆให้มันกรอบๆนิดหนึ่ง
เนี่ยเอาคนเก่งข้าวมันไก่มาทำบะหมี่
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ดีครับ
บอกแล้วเอ๊ะข้าวมันไก่นี่ไม่ทราบกินได้หรือเปล่าครับ
กินได้ครับแต่ว่าหลังๆเราไม่ค่อยได้กินครับผม
เหรอ เหรอเออนะ
เออ
หลังๆตั้งแต่ขายดีมาพอมารายการบอกหมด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 ทุกทีเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
หมด โอ้
ทางรายการนี่ไม่เกิด
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
จะไม่หมดได้ไงอ่ะก็ไก่เราก็ซื้อมาตกลงเอามาให้ฟรีทุกสัปดาห์เลย ไก่เราก็ซื้อ
เอ้ากลับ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 
อ๋อ
กลับกลับโอ้กล้องก็ไม่หลบเลยดู
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อฮะบางทีเราก็ให้ตังค์
ใช่
บาทสองบาทเราก็ให้
เออก็ถือว่าให้แล้วนะครับ
เออเราก็ให้นะฮะ
ได้แล้วกลับเถอะ
โอ้ไม่แล้ว
กลับเลยนะ
ไม่แล้ว
โอเคกลับกลับกลับ
กลับเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
ก็บอกกลับเลย
ไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้อย่างนี้อย่าเล่นเลย
โอ้
เออ
ท่านผู้ชมนะฮะสำหรับท่านที่ไม่เคยทำการครัวเดี๋ยวช่วยระวังมือนิดนะฮะที่ไม่เคยทำการครัวนี่วิธีการที่ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
โอ้
โอ้ยอ่า
ย
เห็น
อ่า
เออเนี่ยมันเลยครับ
ไหมฮะ ท่าน ฮะมา
มาเลยมาเลยมาเลย
มันเลยมันเลย
อันนี้เพื่อเพื่อที่จะให้เห็นว่า แม่แม่แม่นแม่นยำนะฮะนี่นี่นะฮะ
อ่ะ
พอแล้วครับเจ้านายครับพอแล้วครับ
ฮะ เฮ้ยต้องใส่หมด
หมดหมด ต้องใส่หมดเลยครับ
โอ้โหโอ้โหมันกำลังหนุกเลยฮะโอ้โหคุณก็กำลังหนุกเลยฮะ
แล้วเอาซอสมา
ฮะ
คุณอ๋อซอส
ซอสซอสซอส
หอมใส่ก่อนพี่หอมใส่ก่อนเดี๋ยวหนึ่งสอง
ทำไมฮะ
แค่นี้เหรอ
กลัวมันหก
อ๋อจะโชว์เขาทำให้เป็นหลุมก่อนเมื่อกี้
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
เพย์แบ็กดูเลยดีกว่า
เออ
หนูดูอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าดีกว่าอ่าเนี่ยอ่า
เฮ้ยคุณครับอย่าทะเลาะครับต้องผัดต่อครับ
อ๋อผัดต่อครับ
เทเทเทอาเทเออาเทซอสให้หนู
ซอสก็อร่อยนะ
อืม
อร่อยที่อร่อยที่ส่วนผสมของซอสนะครับ
ซอสอร่อยมาก
อาใส่ลงมาได้ครับ
ศิลปะการใส่ซอสเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมไอ้จริงๆอันนี้มีศิลปะจริงขออนุญาตใส่ซอสก่อนได้ไหมฮะ
อะไรเลย
อ่าได้ใส่ซอส
ขออนุญาตนะดูนะฮะดูนะเอาจริงไอ้อย่าเพิ่งเอามืออันนั้นออกก่อน
โอ้ซอสอร่อยมาก
โอ้โหู
ด ดู
โอ้โห
ดู
นี่ฮะอันนี้โยนทิ้ง
อ๋อ เบา
เออ
ง่ายเลย
ๆยัง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับผม
อ๋อไม่ต้องนะฮะไม่ต้อง
อ่าแล้วก็อีกสักนิดนึงอีกสักนิดนึงครับก็ใช้ได้แล้วครับ
โอ้โหเอ้ย ที่เด็ดว่ะ
อืม
จะให้ช่วยบ้างไหมครับไม่ต้องนะครับ
ไม่เป็นไรครับอ่ะ
เออ
โอ้โห
แล้วทำไมผมมาทางนี้คุณก็มาทางนี้
อ้าวเขาเขาต้องเขาต้องเลื่อนเขาต้องเลื่อนตลอดฮะเขาเป็นพ่อครัว
ไม่ใช่
อ่า
นะฮะ
เออทำทำให้มันแห้ง
อ่าปิดไฟได้แล้วครับปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ได้ครับได้ โอเคฮะทำให้มันแห้งนิดนึงตรงนี้หน่อย
อันนี้แห้งแล้ว
ครับโอเค
แห้งยังครับ
แห้งครับ
พ่อครัวครับ เอ๊ะทำไมไทยไหมเหรอครับไทยไหมเหรอครับ เอ๊ะไทยรุ่นนี้ที่ที่ไหนครับ
เราก็นึก
ฮะ
อเมริกา
เราก็นึกว่าเฮ้ยโอ้โหยายกิโซบะควันเขาดีนะ
เออ
ปลายไทโกะ
ไทยไหมนะครับไทยไหมนะครับ
ไม่ อาจารย์
อ่ะ ตักใส่จานครับปิดไฟนะครับ
อาการตักต้องมีศิลปะนะ
อันนี้คือขนาดหนึ่งจานนะครับเราทำตามสูตรที่เขาบังคับมานะครับ หนึ่งจานก็จะได้ปริมาณเนี้ยครับ ยี่สิบนาทีในการรับประทานครับ
โอ้ให้ปีนึงก็ไม่หมดเลย
หมูทั้งนั้นเลยครับข้างบน
โอ้ยเอา
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมีหลายท่านถามว่าเวลาการทำอาหารอะไรเนี่ยมันมีความลำบากมีอะไรไหมไม่จริงนะครับไม่ลำบากถ้าเราเนี่ย แค่มีความตั้งใจนะครับในการทำอาหาร
เออเจ้านายครับไปคุยที่โต๊ะเถอะครับ
ฮะอะไรฮะ
อีกชิ้นหนึ่งโชว์ได้
บทบทบทแล้วบทบท
อ้าวหมดหมดหมด
ได้ค่ะ
เอาละฮะ
อ่าโอเค
ได้นะ
เฮ้ยโกเจ๋งว่ะ
เรียบร้อยโอเคเข้าประจำที่ได้เลยครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะ
โอ้เกลือของอ่ะ
แต่มันมีปัญหาว่าจะกินคนเดียวหรือจะกินด้วยกันครับ
เฮ้ยต้องกินด้วยกัน
มา
คือเดี๋ยวก่อนบอกให้ท่านผู้ชมทราบก่อนว่า
ครับ
นี่คือสภาพความเป็นจริงจริงๆจากที่ร้านนะครับคือขนาดที่เราเอามาทุกอย่างนี่คือเราเอามาตามที่เขาบอกทุกอย่างเลย
จริงๆครับจริงๆครับจริงๆครับ ครับ
แต่ว่าเนี่ยเขาขายจริงๆคือห้าพัน
ครับจานละห้าพันเยนครับ
ห้าพันเยนนะฮะ ห้าพันเยนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ประมาณนั้น
ครับประมาณนั้น
นะครับโดยประมาณนะฮะ
โอ้ยกินได้อย่างเงี้ย
ครับผม
นะฮะแต่ว่าถ้ากินหมดเขาจะแถมคือค่าค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียและยังจะแถมให้อีก
ครับ
หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นเยน
แต่แต่เออหมื่นเยนหมื่นเยน
ครับผมประมาณสามพัน
สามพันบาท
สามพันกว่าบาทครับ
แต่เชื่อว่าตายซะก่อน นะฮะ
แล้ว
แต่เดี๋ยวเจ้านายโทษครับ
อร่อย
พวกทำไมเขาปากเคี้ยวแล้วอะครับ
อ้าวเขาโอ้โหบอกหลายทีแล้วให้รอ
โอเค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 
อ่านี่อ่ะนี่ครับชิม
อาชิมชิมชิม ที่แน่ๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาติดหมูด้วยไหมฮะเอาติดหมูหน่อย
เอาดิอ่ะ
ที่แน่ๆของเราคงไม่ได้ทานตามกฎกติกาแล้วล่ะครับนะฮะ
ไม่ไหวแล้วครับไม่มีทางหรอกครับ
ไม่ไหวหรอก
นะฮะ
โอ้โห
ยัง
โอ้โห
ขอร้อน ก็
ไม่ร้อนได้ไงเราเพิ่งลงมาจากกระทะอ่ะ
ก็รอหน่อยดีรอ
หอมหอมหอม
รอหน่อย
รสชาติรับรองเหมือนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่ได้ใส่อะไร
อืม ใช่ไม่ได้แตกต่างเลย
ของเราเลย เราใส่ของเขาทั้งหมด
นี่หน้าตายากิโซบะนะฮะนี่นะฮะ
ร้อนจริงร้อนจริง
อืม
นี่นะครับขออนุญาต
เออแต่หอมจริงครับหอมมากๆและรสชาติรสชาติ
อืม
อืม
อ่าอะไรเป็นไงครับ
คำนี้รสชาติเหมือนถั่วงอกเลย
อืม
อันนี้ครับ
ก็กินถั่วงอกเข้าไปไง
ครับ
อ่า
อ่ะ
อร่อยรสชาติเป็นไงครับ
เอาจริงมา
เอาจริง
ก็ งั้นอ่ะ
จริงว่ะ
อ่า
อ่ายังไง
กินอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมไม่เชื่อทั้งสองคนละ
ไม่แต่ผมว่าอร่อยดี
งานนี้ผมต้องเพื่อเออเดี๋ยวผมต้องเพื่อท่านผู้ชมก่อน
ไม่ร้อนหรอก
เป็นไงครับอ่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยผม
เพราะว่าเส้นนะครับร้านนี้เนี่ยทำ
อร่อยอร่อย อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไมเขาบอกงั้นงั้น
เพราะว่า
ถ้ามีพริกป่นนะหืม
มันจะมันจะเอากลับ จะเอากลับอร่อยท่านผู้ชมอร่อย
เอ๊ะถ้ามีถ้ามีพริกป่นนะแจ่มเลยพี่
ครับผมอันนั้นเป็นรสชาติแบบไทยๆ
อืม โอ้โหอร่อยมากคุณว่าเล่าอะไรไปเรื่อยๆต่อหน่อยได้ไหมครับ
นะครับครับ ได้ครับ ในขณะที่รับประทานกันไปนะครับคงไม่ได้ท้าแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งท่านยี่สิบนาทีนะครับเราไปดูเรื่องสุดท้ายนิดนึงครับ
อืมอืมอืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนื
อ ม
ที่อยู่เมืองใหญ่เขา คืออื้อนี่คือเข้าใจกันใช่ไหม
เออนั่นนั่น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พี่เราไปเรื่อยเราไปเรื่อยเราไป
เอา
ถ้า
เรื่อย
ไปเรื่อยๆคนที่อยู่เมืองใหญ่
ถ้า
เออเมืองใหญ่
อืม
อ่ะ
เมืองใหญ่
ถ้าคุณดูครับตึกนี้มีอะไรที่แตกต่างครับคุณโก้ครับมีหมูใช่ไหมฮะ
มีต้นไม้ด้วย
เออดีฮะนึกว่ามี
อืม
จัดสวนแนวตั้งเอาจัดสวนแนวตั้ง
หมู ครับนี่เป็นตึกนะครับในโตเกียวนะครับตึกเดียวณขณะนี้นะครับตั้งอยู่ที่
เติมเติมเติม
ชิโยดานะครับคูนะครับในโตเกียวครับเป็นตึกขนาดเก้าชั้นนะครับ
อืม อืม
ก็เอ่อเป็นตึกขนาดเก้าชั้นเอาหมูเพิ่มไหมฮะ
ไม่ไม่เป็นไรครับผม อะไรนะในตึกนี้มีหมูเพิ่ม
ในตึกนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างครับเป็นตึกที่ทำเกษตรกรรม
อ๋อ
อ๋อ
เออนะฮะมีที่สาเหตุที่ทำเกษตรกรรมเพราะเจ้าของตึกนั้นมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหมือนคุณอ้อครับ
อยากเป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกร
อืม
แต่
ผมอยากเป็นมาก
ตึกนี้นะครับเป็นตึกที่เจ้าของเขามีความร่ำรวยแล้วเขาก็นึกขึ้นมาว่าเขาชีวิตจริงๆเขาอยากทำการเกษตร
อืม
เพราะฉะนั้นเขาสร้างตึกขึ้นมาเก้าชั้นอยู่ใจกลางเมืองนะครับตึกนี้เป็นตึกสำหรับเป็น เป็นโฮมออฟฟิศแต่ว่าชั้นล่างครับทำนาครับ
โอ้โหเด็ด
นะฮะชั้นล่างสุดทำนาก็คือภายในตัวอาคารนะครับจะทำนาปีหนึ่งนะครับปัจจุบันทำนา <coughs> นะครับสามครั้งต่อปีนะครับโดยใช้
อ๋อ
โดยใช้แสงไฟนะครับแล้วก็ความร้อนจากไฟนอกจากทำนาแล้วมีเพาะเห็ดนะครับมีเพาะเห็ดแล้วมีปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกพืชปลูกผักทุกประเภทที่สามารถขึ้นได้โดยไม่อาศัย
อืม
ฟ้าฝนตามธรรมชาติ
คือไม่ต้องรอ
<coughs> อาศัยความร้อนนะครับที่สังเคราะห์ขึ้นมาอาศัยสปริงเกอร์อาศัยน้ำที่มาจากท่อประปาแล้วก็สามารถนะครับกลายเป็นตึกที่มีมะละกอมีผัก
อืม
อุ้ย
กาดเขียวผักกาดขาวมีกะหล่ำปลีนะครับมีถั่วฝักยาวนะครับ
พูดถึงก็ยังไปเติมหน่อยฮะ
อื ม
ทุกอย่างนะครับซึ่งถือว่าเป็นตึกที่แปลกประหลาดตึกหนึ่งนะครับและมีชื่อเสียงมีทั้งมะนาวนะครับมีทั้งส้มนะครับมีทั้งแตงกวานะครับมีทุกอย่างอยู่ในตึกนี้ทั้งหมด
มันได้ เขาใช้เขาใช้แสงนีออนแทนแทนแสงพระอาทิตย์ถูกไหมฮะ
ไม่ใช่แสงนีออนฮะมันเป็นแสงไฟพิเศษซึ่งเหมือนกันเป็นอุลตราไวโอเลตเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับนะฮะแสงไฟนี้นะจะให้ทั้งความร้อนให้ทั้งความอบอุ่นและให้การเจริญเติบโตนะครับและที่สำคัญที่สุดเขารักษามลภาวะของโลกด้วยอยู่ในตึกร่วมกับผู้คนที่เดินไปมาทำงานได้และพืชผักที่เขาปลูกได้ทั้งหมดเข้าใจใช่ไหมครับคุณอ๋อคุณโก้ครับ
ครับ อืม
ครับผมนี่
เข้าใจ <laughs> เขาไม่ได้เอาไปทำเขาเขาไม่ได้เอาไปทำกำไรกำไรครับ
เดี๋ยวครับ กินเหงื่อแตกเลยครับ
เอาทำอะไรครับ
เขาเอาไป เขาเอาไปแจกให้พนักงาน
อื
แบ่งปันกันเพื่อให้สุขภาพดีมี
ม
อ๋อ
ผักนะครับมีข้าวกินทำให้ทุกคนนึกถึงใช้ชีวิตอย่างไรก็แล้วแต่แต่ชีวิตต้องกลับมาอยู่กับธรรมชาติครับ
และนั่นคือเรื่องราวที่เราไปญี่ปุ่นมาครั้งนี้ซึ่งสุดยอดจริงๆและเอ้ยหมูชิ้นนี้มันมันนั่นแล้วของเรา
เจ้านายพูดไปเรื่อยๆเลยครับเจ้านาย เจ้านายเจ้านายพูดไปเรื่อยๆเลยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ Amazing ต่างแดนสัปดาห์หน้าไม่ได้แตกต่างความสนุกสนานก็ยังคงอยู่อย่างเดิมไม่มีผิดพลาด
อืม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 
โอ้
แต่
ยแต่สัปดาห์นี้ฮะ
แต่แต่สัปดาห์หน้าย้ำแย้มมานิดนึงถึงขนาดกินเงินกินทองกันเลยทีเดียว
เอ อขนาดนั้นน่ะพักสักครู่เดียวครับ